เป็นไงโดนผึ้งต่อยหายยังเก่งหายยัง ฮะ
ใกล้จะหายแล้ว
ใกล้จะหายแล้ว นอนอีกคืนหนึ่งเนาะ เอาไหม นอนสองคืนพอเนาะ ฮะ สัมภาษณ์สัมภาษณ์น้องเก่งก่อนโดนผึ้งต่อย นี่เด็กชายธนวัฒน์ โดนผึ้งต่อยขาทีเดียวเป็นลมเลย ฮะ ยังไง ยังคันอยู่ไหม
อืม
ไม่แพ้แล้วเนาะ
อืม
อ๋อ
อืม
วันนี้โดนโดนกี่เข็มโดนโดนเข็มฉีดยากี่เข็มบอก บอกมา โดนกี่เข็ม
สองเข็ม
เจ็บไหม
อืม
ไม่เจ็บเนาะจิ๊บจิ๊บเนาะ
คือ